คุณจะมาล่าท้าซอมบี้กันนะคะ มาไปเริ่มล่าท้ากันเลยแม่ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย ถ้าเจอซอมบี้นี่ว้าวุ่นวุ่นวาย ว้าวุ่นวุ่นวาย เฮ้ย อ้าว ไม่ ซอมบี้น่ากลัว
เดี๋ยวไปเช้าแล้วดีกว่า
ซอมบี้ไปแล้ว น่ากลัว รอกล้องมาส่งตามมันจะไหมทุกคน ดูโผล่มา
ยังไม่สนุกเลย ร่างกายก็ฟื้นคืนชีพไม่ได้ ย่า ไปซ่อนก่อน
เฮ้ย ข้าร่างฟื้นคืนชีพแล้วยังไง ข้าว่าข้าสลบไปแล้ว ข้าต้องล่าท้าผีอีกรอบ ข้าต้องล่าท้าผีซอมบี้ พี่ข้าพูดผิดตะกี้ ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้
รา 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 คำคือโลลา คำคือ แต่ก็ยังไม่สนุกนะ มันเคยที่มาใหม่นะ อย่าไปซ่อนด้วย
เจ้าจะฟื้น ข้าว่าซอมบี้ตัวนี้แปลกๆ ก็ได้ไปหน่อย ไป ไม่ ไม่ ล่าไป ล่าไป มืดแล้ว อย่า อย่า ข้าเจ็บ อย่ากินตับข้าเลย ข้าจะ
เอากินด้วยสิ อ้าว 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 อย่าลืม ตอนนี้ก็จะจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ หรือว่ากดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ บ๊ายบาย